ไรอัน การ์เซีย อยากจะลองอัดเจอร์วอนต้า เดวิส โดยล่าสุดนั้นไรอัน การ์เซีย ได้กล่าวท้าทายทางด้านเจอร์วอนต้า เดวิสว่า ถ้าเราได้ชกกัน ผมจะซัดเขาให้หลับคาเวทีไปเลย อดีตแชมป์เฉพาะกาลรุ่นไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี ที่เขามักจะออกตัวแรงมาโดยตลอด ว่าอยากจะลองวัดฝีมือกับทางเจอร์วอนต้าแทงเดวิสแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ ดูสักตั้ง โดยล่าสุดนั้นทางไรอัน การ์เซีย ก็จะมีโปรแกรมขึ้นชกกับทางฮาเวียร์ ฟอร์ทูน่าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ โดยไรอัน การ์เซียได้ให้สัมภาษณ์ถึงฟอร์ทูน่าว่า ฟอร์ทูน่าคงยืนระยะกับผมได้ไม่นานหรอก ตอนนี้ผมอยู่ในช่วง peak ผมกำลังสดกำลังแรงอยู่เลย ผมแข็งแกร่งทั้งกายและใจนะตอนนี้ ไรอัน การ์เซียได้กล่าวต่ออีกว่า หลังจากที่ผมจัดการฮาเวียร์ ฟอร์ทูน่าแล้ว ก็จะถึงคราวของเจเวนต้า เดวิด ผมฟันธงเลยว่ายังไง fight ของผมกับไอ้แทงเจเวนต้า เดวิดก็ไม่ครบ สิบสอง ยกแน่ มันจะเอาอะไรไปครบ สิบสอง ยก ผมไม่มีทางปล่อยให้เขารอดไปได้ ไรอัน การ์เซีย ให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็ม แซด นั่นเอง